เพิ่นเห็นมัน
นั่นน่ะ
เฮ้ย
หามันห่างไกล
ตัวเดียวทั้งสอง
ตัวเดียว
เฮ้ยตัวแมวน่ะอ้ายคือเป็น
แต่ว่าบอกแปลวอีกนะยังหน้า
เอามามา
โอ้
น่ะสอง
มามา
ยแต่นั่นก็สิได้ไปยกเฮียนให้มันใหม่แล้ว
ตัว เทิงแม่มัน
แมวแมวโอ
สามกับ้แม่มัน
ย แต่เมื่อเช้านี่บอกฝนลุงโอ้ย
ต้องสวย
ยางมันนี่มันห่อนเงาเงาอยู่ใต้มันนอนอยู่
เอามาลูกหลานมามาอีก มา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  มา มามามาโอ้ยอีคืออีเปียกแท้เอ้า มา คือแมวพอตะปุ่มแท้เอาพอนไปแล้วดิ แม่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 อย่าไปเด้อหมาหมาเพิ่นสิกัดเด้
แม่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  เอามาตั้งตั้งก่อนก้อนน้ำเต็มเลย อยากไปอยู่ดีดี
คือ คือว่าจังสั่นล่ะพ่อ
เหมือนบ่มักดีนี่
นี่พ่อ นี่พ่อเนี่ยมามามาลูกหลานมา มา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 
แม่
ว้าย
แม่แม่แม่
คือผู้ให้แท้ล่ะลูกเอ้อ อ่ะ
เออบ้านที่เสียค่าควงเลย
เออ
อยากให้อยู่ดีเลย
เดียวนี่ละ
ตัวเดียวนี่ติ เออเอออย่าปาก
เปียกเลยบัดนี้
อันนี้เปียกเลยอ้าวอย่าปากอย่าปากอย่าปากเออเออ
มันเบี้ยวสุขุมบ่
อืม
บอกหันเราเอาไส้ไปใส่เด้อสนองมันขี่ใส่ดังของก็นี่หมดตายแล้วสนอง
อืม อืมอืมอืม
ให้โชคหรือจะให้กรรม
จ้า
ผมมาปล่อยก็จักมาปล่อยจังได
หิวข้าวเลย
ว่าตอนหนานคือเดือนเท่าน่ะ
เนาะ
มี
เดิน
ดังมันน่ะนะ
สามสี
เดินอืม
มีสามสี
อ่า
สามสีเด้เนาะแต่ว่าแห่งสีบ่งาม
อืม อืม
ตามปีของปีงาม
อืม
มันมันบ่สมบูรณ์สิดอกผมว่าคันมัน
สีกุยหุย
เอาไปนี่เสียกซ่าแล้วซุ่มมันยัน
สมบูรณ์ก็ดีนะ
บ้านพี่หลอกอะติ
อืม
แล้วเอาไปเงียไม่เงียมันกิน
อื้อหือ
อืมสีตายแล้ว เอาไป
สิไปหอบหญ้าซะเด้เลยตัดไว้แล้วเมียแห้งก็เลยเศร้า บาดนี้สิเอาซาเล้งลงไปใส่บัด
อืม
ฮะ
อ๋อเอากินข้าวลงหลากินข้าวโอ้ยหิวข้าวอย่างแห้ง เอามาตวัดแล้วจ้าเอามาบ้านแล้ว อืม เอากินข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ย กินข้าวโอ้ จ้าไผเอามาถิ่มจ้าถิ่มไว้วัด คือสิหิวแห้งอย่างไง
มาก็ไปเงี้ยก่อนบ้านไม่
ให้กินลูกกิน